ว่าสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยถูกต้องไหมหรือเราเอาไปตรวจสอบ
เมื่อวันที่ 10 ธันวาคมนะคะ ตึกหนังสือหรือบริษัทคอนกรีตเดคคอร์ไทยแลนด์จำกัด ผู้นำด้านงานตกแต่งผิวปูน ผนังและพื้น ปูนพิมพ์ลาย แม่พิมพ์ สีเคมีภัณฑ์ และเครื่องมือช่างค่ะ ได้จัดงาน CDT MEGA SALE 2024 นะคะ ลดทั้งตึกครั้งที่ 1 โดยขนสินค้ามากกว่า 500 รายการค่ะ มาลดกระหน่ำสูงสุด 70% พร้อมจัดโปรโมชั่นพิเศษ สินค้านาทีทอง ในราคาเพียง 9 บาท มากกว่า 200 รายการ อย่างเช่นแม่พิมพ์สแตม แผ่นตกแต่งผนัง 3 มิติ MM Wall น้ำยาทำความสะอาดช่างเดคคอร์ ลูกกลิ้งพิมพ์ลาย หินเทียมพลาสติก สี texture สร้างลวดลายผนัง และสินค้าอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งตอบโจทย์ลูกค้านะคะทางช่าง โครงการบ้านจัดสรร หรือโรงงานอุตสาหกรรมที่กำลังต้องการการตกแต่ง renovate พื้นผนังทางเท้า พื้นที่สวนสาธารณะ ลานจอดรถ และพื้นโรงงาน เรียกได้ว่ามาที่นี่ครบจบในที่เดียวค่ะซึ่งพิเศษนะคะวันนี้ที่ถือว่าเป็นวันเปิดงาน คุณลัคนาพรคงเจริญ ประธานกรรมการบริษัทคอนกรีตเดคคอร์ไทยแลนด์จำกัด ก็ได้เชิญอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมมาบรรยายธรรมะดีๆให้กับลูกค้า รวมถึงผู้ที่มาร่วมงานได้รับฟังกันด้วยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าได้รับความสนใจมากทีเดียว
อ้าวอาจารย์พูดเมื่อกี้ว่าเราทำทุกอย่างได้เพราะการกระทำทางกายวาจาและใจแต่ทำไมตอนนี้อาจารย์กลับบอกว่าตัวเองก็โดนบันดาลไม่ได้ ก็มันโดนไม่ได้เพราะอะไรมันโดนบันดาลไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดจากเหตุและปัจจัย คำว่าเกิดแต่เหตุและปัจจัยหมายความว่าอะไรก็กระทำแบบไหนได้แบบนั้นไง คำถามคือถ้าเราโดนบันดาลตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้แน่จริงทุกคนที่นั่งกันอยู่ทุกวันเนี้ยให้เรารวยเหมือนเจ้าของกิจการนี่ดูสิลองดูสิโดยไม่ต้องสร้างเหตุปัจจัยโดนบันดาลเลยให้เรารวยขึ้นมาเฉยๆรวยลอยๆโดนบันดาลให้ตัวเองไม่ต้องแก่โดนบันดาลให้ตัวเองไม่ต้องเจ็บป่วยได้ไข้ทำได้ไหมไม่ได้เอาแต่ว่าตัวเองโดนบันดาลได้
สำหรับบริษัทคอนกรีตเดคคอร์ไทยแลนด์จำกัด ถือเป็นผู้นำระดับประเทศ ด้านงานปูนพิมพ์ลาย ทั้งพื้นและผนังนะคะ ที่ปัจจุบันมีถึง 17 สาขาทั่วประเทศค่ะ แล้วก็ยังเปิดอบรมวิชาชีพ ให้กับผู้ที่ต้องการพัฒนาฝีมือ เพิ่มทักษะในงานด้านปูนพิมพ์ลายอีกด้วยค่ะ หรือเรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของการตกแต่งผิวปูน ผลิตขายรับเหมาและสอนค่ะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ครบทุกความต้องการค่ะ